ในวิดีโอนี้เราจะแสดงวิธีการปรับแต่งหน้าปัดนาฬิกาและลูปวิจิตรบนนาฬิกา Garmin Instinct E Adventure รุ่นใหม่ นอกจากการแสดงเวลาแล้ว คุณสามารถปรับแต่งหน้าปัดนาฬิกาให้แสดงข้อมูลอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ ในการปรับแต่งหน้าปัดนาฬิกาให้เริ่ม โดยการกดปุ่ม Up Menu ค้างไว้ เลือกหน้าปัดนาฬิกา ใช้ปุ่ม Up และ Down เพื่อเลื่อนดูรูปแบบหน้าปัดนาฬิกาที่ตั้งไว้ เลือกเพิ่มเพื่อดูรูปแบบเพิ่มเติม เลื่อนดูตัวเลือกหน้าปัดอื่น ๆ ในการเลือกรูปแบบให้กดปุ่ม GPS กดปุ่ม GPS อีกครั้งเพื่อใช้การเปลี่ยนแปลงนี้ หรือเลื่อนลงและเลือกข้อมูลเพื่อเปลี่ยนข้อมูลเพิ่มเติมที่จะแสดง ช่องข้อมูลจะเริ่มกระพริบ ใช้ปุ่ม Up และ Down เพื่อเลื่อนดูตัวเลือกที่มีให้ กดปุ่ม GPS เพื่อยืนยันการเลือกของคุณ ทำขั้นตอนนี้ซ้ำสำหรับแต่ละช่องข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อเสร็จสิ้นคุณจะกลับไปที่เมนูการปรับแต่ง คุณยังสามารถเลือกเข็มนาฬิกา ขึ้นอยู่กับหน้าปัดที่เลือก หรือเปลี่ยนสีตามที่คุณต้องการ เมื่อเสร็จแล้วให้เลือกใช้ ถัดไปเราจะแสดงวิธีการปรับแต่งลูปภาพรวมวิจิตร เมื่อคุณเลื่อนขึ้นหรือลงผ่านหน้าในหน้าปัดบน Garmin Instinct E คุณจะเลื่อนผ่านภาพรวมวิจิตร การแสดงผลวิจิตรจะให้การเข้าถึงข้อมูลสำคัญ เช่นอัตราการเต้นของหัวใจ ก้าว และการแจ้งเตือน บางวิจิตรอาจต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เข้ากันได้ หากคุณไม่ได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนในระหว่างการตั้งค่าเริ่มต้น ดูคำแนะนำในคู่มือของคุณสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ ในการปรับแต่งภาพรวม ให้เริ่มโดยการกดปุ่ม Up เมนูค้างไว้ เลื่อนลงและเลือกลักษณะ จากนั้นเลื่อนลงและเลือกภาพรวม คุณจะเห็นรายการของภาพรวมวิจิตรที่มีอยู่ในรายการลูปวิจิตรของคุณ ในการเพิ่มภาพรวม เลื่อนลงและเลือกเพิ่ม จากนั้นเลื่อนดูรายการภาพรวมที่มีให้ กดปุ่ม GPS เพื่อเลือกภาพรวมที่คุณต้องการเพิ่ม เมื่อคุณเพิ่มภาพรวมเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม Back คุณยังสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของภาพรวมในรายการลูปวิจิตร หรือเอาการแสดงผลที่คุณไม่ต้องการออก ในการทำเช่นนี้ให้เลือกภาพรวมที่คุณต้องการจัดลำดับใหม่ หรือเอาออก ใช้ปุ่ม Up และ Down เพื่อย้ายการแสดงผลในรายการ กดปุ่ม GPS เพื่อยืนยันตำแหน่งใหม่ หากต้องการลบภาพรวมให้เลือกด้วยปุ่ม GPS กดปุ่มนี้อีกครั้งเพื่อยืนยันการลบออกจากรายการ ทำขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนี้ซ้ำจนกระทั่งลำดับวิจิตรเป็นไปตามที่คุณต้องการ เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนาฬิกาของคุณโปรดดูวิดีโออื่น ๆ ของเราหรือเยี่ยมชม support.garmin.com